เอาลูกใหญ่ๆ นะคะ ต้นเขาเบียดเกิน วันนี้นะคะ อันจังมาตัดผักนะคะ ผักเอาไปทำสุกี้กินนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะเมนูมื้อเย็นเนี่ยจะทำสุกี้นะ ดูค่ะ กวางตุ้งนะคะ โคมัตสึนะเนี่ย เมื่อวันก่อน 2 วันก่อนเนี่ย อันจังเพิ่งจะพาเพื่อนๆมาดูใช่ไหมคะ เนี่ย ได้ฝนไปวันเดียวนะคะ โตเร็วมากจนแบบว่าหนอนกินไม่ทันนะคะเพื่อน <laughs> หนอนกินไม่ทันแล้วเนาะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ใบเขาจะสวยขึ้นนะคะ ไม่มีรอยเจาะเยอะเหมือนเมื่อวันก่อนนะเนาะ เมื่อวันก่อนรอยเจาะจะเยอะกว่านี้นะคะ เนี่ย รูน้อยลงนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ชุนกิคุนะคะ ชุนกิคุนี่ก็แบบว่างามมากนะคะ ได้ฝนไปวันหนึ่งนะคะ เมื่อวานซืนเนี่ยฝนตกนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัดผักไปทำสุกี้กันค่ะ ยอดอ่อนมากค่ะนี่ ชุนกิคุนะคะ ใส่ในสุกี้นะ อร่อยมากเลยค่ะ อ่อนมาก เนี่ยเราตัดเอาเฉพาะยอดไปนะคะ ตรงเนี่ยแขนงนะคะ เขาก็จะแตกออกมาอีกนะคะ เราก็จะเก็บได้ประมาณ 2-3 รอบค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ ผักนี้ แต่อันจังชอบเอามาลวกนะคะ ลวกจิ้มน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ลวกตอนทำสุกี้นะ แต่บางคนเขาไม่ค่อยชอบกลิ่นกันนะคะ ปลูกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ได้กินละ ปลูกแค่แปลงเดียวนะคะ นี่ตัดได้เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ แปลงเดียวนะคะ ได้กินแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อันจังจะตัดกวางตุ้งนะคะ โคมัตสึนะ โตเร็วมากนะคะ เดือนเดียวเอง เนี่ย ได้ฝนไปวันเดียวนะคะ แบบยืดมากนะคะ ต้นใหญ่เลย หนอนก็กินไม่ทันด้วยนะคะ ผักโตเร็วจนหนอนกินไม่ทันแล้ว อันจังจะเลือกต้นที่ใหญ่ๆหน่อยเนาะ ต้นที่โตๆนะคะ เอาไปกินก่อน ต้นที่เล็กๆก็ปล่อยให้เขาโตอีกนิดนึงนะคะ ทยอยกิน นี่ค่ะ กวางตุ้งนะคะ ต่อมาค่ะ อันจังจะเก็บกวางตุ้งไต้หวันใช่ไหมคะ ที่เมื่อวันนั้นอันจังพูดชื่อผิดนะ กวางตุ้งไต้หวันนะคะ นี่ จิงเกงไซนะคะ กวางตุ้งไต้หวัน ปลูกแปลงเดียวกับชุนกิคุเลยค่ะ เนี่ย ผ่านไปแค่2วันนะคะเพื่อน เขาเนี่ย โตยืดเร็วมากอะ ต้นใหญ่เร็วมากเลยนะคะ หนอนกินไม่ทันละ กวางตุ้งไต้หวันเนาะ สามต้นพอเลยค่ะ สามต้นก็พอแล้ว สุกี้เย็นนี้นะคะ ผักสามชนิด แล้วเดี๋ยวเราไปตัดมิซุนะด้วยดีกว่า ดูค่ะ ไชเท้าอะทุกอย่างเลยนะคะ ผักทุกอย่างได้ฝนแล้วนี่แบบโตเร็วมากค่ะ ส่วนอันนี้แรดิชนะคะ แรดิชนี่หัวใหญ่ละ หัวใหญ่เกินไปหรือเปล่า <laughs> สีม่วงนะคะ สีม่วงกับสีแดงขาวเนาะ เฮ้ย แดงขาวก็ใหญ่แล้วค่ะ เมื่อ 3 วันก่อนที่อันจังเก็บไปทำผักดองนี่ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะเนี่ย นี่ใหญ่ หัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย แล้วก็อันนี้เป็นผักปวยเล้งนะคะ ปวยเล้งยังไม่ตัดแล้วกันเนาะ ให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวอันจังจะตัดมิซุนะไปกินด้วยนะคะ นี่มิซุนะ ต้นเขาเบียดเกินนะคะ อันจังไม่ได้ถอนแบบให้เขาอะนะคะ ก็เลยเบียดกันนิดนึงค่ะ อ่อนๆเลยนะคะเพื่อนนี่ หนอนกินไม่ทัน ใบเขาเริ่มสวยแล้วนะคะ หนอนกินไม่ทันละ โตเร็วค่ะ สักสองสามต้นพอเนาะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะอ่อนดีนะคะ ไม่เหนียวเนาะ เนี่ยกินสดๆแบบใส่น้ำสลัดกินนะได้นะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะนิยมแบบเอามาใส่สลัดนะคะ ทำสลัดผักกินนะคะ เนี่ย แต่วันนี้อันจังจะไปทำสุกี้นะ ต้มนะคะ ลวก นี่ค่ะ สี่ชนิดเลยนะคะ ผักสี่ชนิดเลย ก็อันนี้กวางตุ้งไต้หวัน แล้วก็อันนี้โคมัตสึนะนะ โคมัตสึนะก็กวางตุ้งเนาะ คล้ายๆกวางตุ้งบ้านเรา ชุนกิคุใช่ไหมคะ แล้วก็มิซุนะนะ มิซุนะนี่อ่อนมากเลยค่ะ น่ากินเนาะ ได้ละ อาหารมื้อเย็นนะคะ ผักสวนครัวปลูกเอง เดือนกว่าๆได้กินแล้วค่ะ โตเร็วมากเลย เดี๋ยววันนี้นะคะทำสลัดด้วย สลัดผักปลูกเองค่ะ ประมาณนี้เนาะ เอาแรดิชใส่ด้วยนะคะ สลัด อ่าฮะ นี่ค่ะ เห็นไหม พอฝนตก ได้ฝนเยอะไปหน่อยนะคะ คือแบบอวบน้ำอะเนาะ เขาจะแตกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ฝนตกนะคะ ตกทั้งวันเลยอะเมื่อ2 วันก่อนอะนะคะ หัวเลยแตกเลยเนาะ เอาลูกใหญ่ๆนะคะ หัวใหญ่ๆ นี่ 3 หัวละ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ สลัดมื้อเย็นนะคะ ผักที่เก็บมานะคะเพื่อนก็อยู่ในหม้อสุกี้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ มิซุนะนะคะ ลงหม้อแล้ว แล้วก็ชุนกิคุเนาะ ชุนกิคุกับ <coughs> กวางตุ้ง แล้วก็กวางตุ้งไต้หวันนะคะ ที่เก็บมานะ อยู่ในหม้อแล้วเรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ วันนี้นะคะ สุกี้